วิธีการใช้งานแพลตฟอร์มนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรา กดล็อกอินก่อนนะครับอ่ะโทษทีครับ กดลงทะเบียนก่อน นะครับ ซึ่งนะครับในการลงทะเบียนก็ช่องแรกเนี่ยนะครับกรอกชื่อผู้ใช้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็อาจจะสมมติว่าผมจะตั้งเป็น โย โยโยโย กรอกเป็น เกรียงไกรธนวลรำ ก็ลองกรอกอีเมลไป อ่ะนะครับแล้วก็กรอกรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับก็เป็นเหมือนการลงทะเบียนทั่วไปนะครับแล้วก็กด สร้างบัญชีของคุณ อ่ะนะครับผมใช้อีเมลนี้ไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับ ทีนี้เมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ย พี่ๆนักลงทุนก็จะได้เข้ามาในหน้านี้